เบื้องหลังการ Design ที่หักไม่เท่ากันของ Chocolate Bar นี้ รวมถึงแทบทุกอย่างที่บริษัทนี้ทำ จริง ๆ แล้วคือการบอกจุดยืน ว่าบริษัทนี้ยืนหยัดอยู่เพื่ออะไร กลับมากับซีรีส์ Global Marketing Playbook ที่เราจะมาย่อยกลยุทธ์การตลาดจากแบรนด์ทั่วโลกให้เข้าใจง่ายที่นี่กับนิน กด follow ไว้เลย จะได้ไม่พลาดโทนี่ช็อกโกโลลี่เจ้าของ Chocolate Bar ที่หักได้ไม่เท่ากัน เพราะโลกนี้มันยุติธรรมไม่พอ แบรนด์ช็อกโกแลตจากประเทศเนเธอร์แลนด์ที่เกิดจากนักข่าวที่ไปเจอความจริงสุดหดหู่ในไร่โกโก้แถบแอฟริกาตะวันตกที่ยังมีเด็กๆหลายคนที่ถูกใช้แรงงานเยี่ยงทาสเขาเลยตั้งใจสร้างแบรนด์ช็อกโกแลตที่ทำให้คนได้รู้ว่าของหวานที่เรากิน มีเบื้องหลังอันขมขื่นมากกว่าที่เราคิด เพื่อนๆลองดู Design Chocolate Bar ของโทนี่ดู แล้วจะเห็นว่ามันไม่ได้แบ่งเป็นช่องเท่าๆกันเหมือนช็อกโกแลตทั่วไป เพราะเขาตั้งใจสื่อให้เห็นถึงเบื้องหลังของอุตสาหกรรมโกโก้ทุกวันนี้ที่มีการแบ่งผลประโยชน์ที่ไม่เท่าเทียม ซึ่งก็มีแต่บริษัทนี่แหละที่ได้ผลประโยชน์ไป แต่แรงงานกลับไม่ได้อะไรเลย ด้านในห่อก็ไม่ใช่แค่กระดาษ แต่คือประกาศที่ทำให้โลกได้รู้ว่า ยังมีเด็กจำนวนมากที่ต้องทำงานเยี่ยงทาสเพื่อให้เราได้มีช็อกโกแลตกิน โทนี่ยังทำสารคดีเกี่ยวกับปัญหานี้ ออกแคมเปญโฆษณาแรงๆ สีแพ็กเกจก็ใช้สีแดงสดให้มันเตะตา และมีสัญลักษณ์ที่เขียนว่า ending exploitation in cocoa together อยู่ในทุก product และสิ่งที่น่าทึ่งคือโทนี่โตจนกลายเป็นแบรนด์ช็อกโกแลตอันดับหนึ่งในเนเธอร์แลนด์ รายได้ปีละกว่า สามพัน ล้านบาท โดยไม่ต้องพูดขายฝันแต่มาแบบจริงจัง ตรงไปตรงมา กล้าท้าชนกับระบบนี่แหละ คือตัวอย่างของแบรนด์ที่ไม่ได้ขายแค่สินค้า แต่ขายความเปลี่ยนแปลงที่เริ่มจากความจริงที่คนอื่นไม่เคยพูด ใครเคยกินช็อกโกแลตของโทนี่หรือมีแบรนด์ไหนที่มีมุมเพื่อสังคมมาแชร์กันเลย กดติดตามนินไว้เพื่อไม่ให้พลาดกลยุทธ์ตลาดจากแบรนด์ทั่วโลกไว้ที่นี่ที่เดียว